สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิวรถนะครับ เป็นลองรีวิวนะ EP ที่ 5 ป่ะนะครับน่าจะ 5 <laughs> ผมจำไม่ได้นะครับใน EP นี้นะครับ โดยผมจะมารีวิวเป็นในตัวของรถ สุลต่านนะครับ สุลต่านเนี่ย ตอนที่ยังไม่ได้เข้าเบนนี่นะครับ มันจะเป็น 4 ประตูนะครับ 4 ประตูแบบนี้นะครับซื้อมาในราคา 12,000 นะครับ วิธีซื้อซื้อยังไงนะครับ กดไปที่เว็บไซต์นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ Travel and Transport ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาที่หาคำว่าเบนนี่ครับนี่เบนนี่ร้านเบนนี่นะ หลังจากนั้นไปที่สต็อกนะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ หาคำว่าKarin Sultan นี่คันนี้นะครับ12,000คันนี้นะ นี่นะครับ นี่ตอนแรกจะเป็น4ประตูนะครับ แต่ถ้าเราเอาไปเข้าเบนนี่นะครับ มันจะเป็น แบบนี้นะครับ จะกลายเป็น2ประตูนะครับ เดี๋ยวผมไปเข้าให้ดูนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นภายนอกนะครับ ยังไม่ได้แบบมีอะไรดีสักเท่าไหร่นะครับ ขอปิดประตูรถนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวครับเข้ามาที่เบนนี่ได้เลยนะครับ นี่คือผมมาให้ดูก่อนนะครับ ว่ายังไม่แต่งเนี่ยมันเป็น4ประตูยังไงนะครับ โอเค ถ้าเราอัปเกรดเนี่ยเราจะต้องเสีย 800,000 นะครับ ก็คือเสีย 800,000 นั่นแหละนะครับ เสีย 800,000 ซื้อมา 12,000 เสียไป 800,000 แล้วก็แต่งด้วย น่าจะไปจบที่ประมาณล้านกว่านะครับ ก็ผมว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกมันออกมาให้ดูนะครับ เรียกคันที่ผม แต่งเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรียกออกมาให้ดูนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมเรียก เอามาแล้วนะครับ เป็นคันที่เอาไปเข้าเบนนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ รถในคันนี้นะผมให้น้องผมแต่งให้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ มันจะแต่งตรงนี้ได้นะครับ แต่งเครื่องได้นะครับ นี่แต่งล้อแต่งลายนะ ด้านในแต่งได้หมดเลยนะครับ ด้านหลังด้วยนะ นี่ด้านหลังเป็นบัมเบอร์หลังนะครับ ของแต่งก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ นี่ด้านในก็จะมี ตุ๊กตาหน้ารถนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงกันก่อนนะครับ ว่า เสียงมัน เป็นยังไงนะครับ มันเร้าใจหรือเปล่านะครับ <coughs> นี่เสียงก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับท่อนี่พิเศษก็คือท่อไอเสียนี่อยู่ด้านข้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดู performance รถนะครับจะอัตราเร่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อัตราเร่งก็โอเคนะครับ ส่วนปลายเนี่ย โอ้ยเลี้ยวยากนะครับเลี้ยวแข็งหน่อยนะ ปลายก็ไม่ได้แย่นะครับผมว่ารถคันนี้น่าจะได้ช่วงปลายมากกว่านะ แต่จากที่ผมขับรถสปอร์ตมามันก็เลยดูอืดๆนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันราคา 12,000 เองนะครับ แต่งสวยนะครับนี่เอาไปแต่งสวยๆได้เลยนะครับ นี่นะครับ การเลี้ยวการอะไรเดี๋ยวผมเลี้ยวให้ดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ กด spacebar ด้วยก็ดีนะเวลาเลี้ยวกดทีเดียวพอนะครับแล้วเราก็คุมรถให้มันเลี้ยวตามที่เราต้องการนะครับ เนี่ย spacebar ทีหนึ่งพอนะครับ เนี่ยนะครับ อุ้ยเข้าป่าไปเลยนะฮะ โอเคนะครับถ้าผมจะบอกว่าแล้วคันนี้แต่งสวยอ่ะ เนี่ยแต่งสวยๆให้มันสวยๆเนี่ยแต่งแล้วเก็บไปได้ลงรถเนี่ยโอเคเลยนะครับ ให้คะแนนนะครับเต็ม10ผมก็ให้ยากว่าผมไม่ความแรงผมให้สัก6สัก7ก็พอนะครับแต่ว่าความสวยนี่ผมให้เต็มเลยนะครับให้เต็ม10ไปเลยนะคือมันแต่งได้หลายแบบนะครับเนี่ยมันแต่งได้หลายหลายอย่างมากนะครับแม้กระทั่งตุ๊กตาหน้ารถมันยังแต่งได้นะครับเนี่ย <laughs> นะครับ ก็คันนี้ในราคา 12,000 นั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ